เตรียมตัว5 6 7ไป1 2 3 4
5 6
ถอยหลังเหยียดแขนลงมา
1 2 3 4 5
อย่าชิดค่ะ
6 8
ยกน้ำหนักขึ้นดันขึ้น
4 5 6
ดึงศอก
1 2 3 4 5 6 7
ผีเสื้อ
1 2 3 4 5 6 7
กางแขนยกส้นค่ะยกส้น
5 6
ยิงธนู
8 1 2 3 4 5 6 7 1
1 2 3 4
5 6 7
เดินหน้า
2 3 4 5 6
ถอยหลัง
1 2 3 4 5 6 7 8
แผ่นหลัง
2 3 4 5 6
7 1
1 2 3 4 5 6 7
2 2 3 4
5 6
7 1
2 3 4
5 6 7
แขนบน
2 3 4
5 6 7 1
2 3 4 5 6
ย่อยืด
1 2 3 4 5 6
7 1
1 2
3 4 5 6
สองมือ2 3 4
5 6
7 1
2 3 4 5 6 7 2
นิ้ว2 3 4
5 6
7 1 2 3 4
5 6
กระโดดตบ2 3 4 5 6 7 1
1 2 3 4
5 6
เก็บไว้
1 2 3 4 5 6 7 1 1 2 3 4 5 6 7
ยกวี
1 2 3 4 5 6
ก้าวสีขาว
1 2 3 4 5 6
ก้าวชิดขึ้นไป
2 3 4 5
ขาซ้ายเลี้ยวไป
1 2 3 5 6 7
กลับขึ้น
1 2 3 5 6
ยกขาซ้าย
1 2 5 6
ก้าวตีเข่า
1 2 3 4 5 6
ก้าวชิดกลับขึ้น
1 2 3 5
เตรียมช้าช้าขาขวา
1และ2 3และ4 5 6 7
ไปยกสองครั้ง
3
ซาเช่
5 6 7
เปลี่ยนทิศ
1 2 5 6
ขาซ้าย1และ2 3และ4ถอยยกสองครั้ง ซาเช่ขวา แมมโบ้ขึ้นมา
1 2 5 6 7
ขวา
1 2
เข่า3
5 6 7
ซ้าย
1 2 3 4 5
ซิกแซกขาขวา
1 2 3 4 5 6 7
ยกส้น
1 2 3 4 5 6
บีโบกแขน
1 2 5 6
สควอตขา ขวา
หนึ่งสอง
ขาซ้าย
ห้าหก
ซิกแซกซ้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
วี โบกแขน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สควอตขาซ้าย
หนึ่งสอง
ขาขวา
ห้าหก
ซิกแซกขวา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หลังยกส้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โบกขวา
หนึ่งสองห้าหก
สควอตขวา
หนึ่งสอง
ซ้าย
ห้าหก
ซิกแซกซ้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โบกขาซ้าย
เจ็ด หนึ่งสองห้าหก
สควอตข้างซ้าย
หนึ่งสองห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนแถวนะคะ
สามสี่ห้าหกเจ็ด
สลับหน้าหลัง2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 ตั้งเท้า2 3 4 5 6 7 1
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหก
สลับข้างกัน
สอง
3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7พอด1 2 3 4 5 6 7 1
หนึ่ง
2 3 4 5 6 7 2 2 3 4 5 6 7 3 2 3 4
ห้าหกเจ็ดสี่
ต่อไปเตะ2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6
เจ็ด
2
2 3 4 5 6 7
3 2 3
เตรียมตัวสองแถว
เจ็ด
ไป1 2 3 4 5 6 7 1
หนึ่งสอง
3 4 5 6 9ชิด1 2 3 4 5 6แมมโบ2 3 4อ้าวปิ้งปลา1 2 3 4
ห้าหก
7 1
1 2 3 4
5 6
เจ็ด
ผีเสื้อ
สองสามสี่
5 6 7ถอย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไขว้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
7 8 2 3 4
ห้าหกเจ็ด
ยักษ์สะโพก
สอง
3 4 5 6 7 1
1 2 5 6 7
รอบที่สอง1 2 3 4 5 6 7 1
หนึ่งสองสามสี่
5 6 7 2
หนึ่งสอง
3 4
ห้าหก
ถอยหลัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไขว้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
7 8
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
1 2 3 4 5 6 7 8
1 2
3